สวัสดีค่ะ มาค่ะวันนี้ครัวใบเฟิร์นมาทำผัดผักเหลียงกันวันนี้ เมนูง่ายๆผัดผักเหลียงกับไข่ค่ะ อันนี้มีวัตถุดิบก็มีผักเหลียงเลยนะ มีไข่นะคะ มีกระเทียม เดี๋ยวเรา ไปเตรียมวัตถุดิบกันก่อน มาค่ะ หลังจากที่เราเตรียมวัตถุดิบเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวเราไปผัดกันเลยค่ะ มาค่ะ วัตถุดิบทุกอย่างเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวเรามาผัดกันเลยค่ะ ขั้นแรกก็ จุดแก๊สก่อนค่ะ ใส่น้ำมันนะ แล้วก็ใส่กระเทียมค่ะ ผัดพอให้กระเทียมหอมนะคะ แล้วก็ใส่ไข่เลย ใส่เปลือกลงไปกันแล้วค่ะเดียน ผัดไข่ก่อนค่ะ ไข่พอเริ่มสุกก็ใส่ปรุงรสก่อนนะคะปรุงรส สักนิดก่อนค่ะ พอเลยไข่เหลือมสุกก็ใส่ผักเลยค่ะ ใส่ผักเคี่ยงลงไปเลย ปรุงตามที่เราชอบแหละ เหมือนเดิมชอบอะไรก็ใส่อัน ชอบรสชาติยังไงก็ปรุงไปเลยค่ะตามที่เราชอบผัดเองเลยนะ สุกแล้วค่ะ แล้วก็ปิดแก๊ส มาแลกกันเลยค่ะสุกแล้วผัดผักเคี่ยงกับไข่เรา มาแลกกันว่าหน้าตามันจะเป็นยังไงค่ะ นี่ค่ะ หน้าตาผัดผักเคี่ยงเรานะ น่ากินอย่าบอกใคร เดี๋ยวเราไปใส่จานชิมกันเลยค่ะ มาค่ะผัดผักเคี่ยงเราก็เสร็จแล้วนะเดี๋ยวเราไปชิมกันเลย บอกแล้วค่ะทำเองกินเองยังไงก็อร่อย ฝากติดตามช่องครัวใบเฟิร์นกันนะคะไว้แล้วว่าคลิปหน้าใบเฟิร์นจะทำอะไรเล่ ทำง่ายๆกินง่ายๆค่ะ